เฮ้ยเผาเว้ย เผาให้หมด เผาอีก เฮ้ย เฮ้ยนี่มันจะเกินไปแล้วนะสนอง ผอไม่ให้ความเป็นธรรมฉันก่อน เฮ้ย หมอ อยากตายเหรอ ถ้าใครทำงานกับนางหมอฆาตกรเนี่ยตอนขี่รถกลับบ้าน ระวังโดนรถไล่ชนท้าย ทับตายนะเว้ย
สนอง ถ้าโกรธหมอก็ทำหมอคนเดียวสิอย่าทำคนอื่น
ไม่อยากให้คนอื่นรับเคราะห์แทนเนี่ย ก็ยอมติดคุกซะ
แต่หมอไม่ได้ฆ่ากำนันนะ
ยืนกรานกันเข้าไป หมอกำลังจะเป็นต้นเหตุให้คนอื่นต้องตาย ทุกคนจำเอาไว้ดีๆนะถ้ารักตัวกลัวตายเนี่ย ก็ไล่นางหมอปาลวีออกไป
เอาอยากไปก็ไปอยากลองดีก็เชิญ
เชิญเชิญ
เออ
ผ่านตลอดผ่านตลอด
เออ เอาเอาเอายังไงยังไงเอาคิดว่าจะแน่เออ
ลงคลองไปเลยลงคลองไปเลย
เอาป้องป้องป้อง
เป็นแล้วเป็นแล้ว
มันได้อย่างนี้สิ
เพราะป่านไปมีเรื่องกับสนอง เจ้าหน้าที่กับพยาบาลที่โดนข่มขู่ก็เลยไม่กล้ามา
อย่าโทษตัวเองสิครับ
โอ้ยปวดท้องนี่โอ้ยไม่ไหวปวดท้อง
หมอจ้าหมอจ้าช่วยน้องฉันด้วยจ้ะ
ปวดท้องโอ้ย
ครับผม
น้องฉันปวดท้อง้แต่เมื่อคืนนี้แล้วจ้ะ
โอ ย โอ้ย
ไหนคะ
อย่ามาแตะต้องน้องฉันเดี๋ยวน้องฉันตายเหมือนกำนันอีก
หมอป่านไม่ได้ทำกำนันตายนะครับ
แต่สนองไม่ได้พูดอย่างนี้นะจ๊ะ คุณหมอกลับไปกรุงเทพเถอะไปร่ำไปเรียนมาใหม่จะได้ไม่ทำให้คนไข้ตายอีก
วันที่ชีวิตที่วาดที่หวังหมดไม่เหลืออะไรสักอย่างที่สร้างมากลายเป็นศูนย์ ทั้งหัวใจในความอาดูรจะเอาน้ำตาเป็นทุน หรือเอาแต่ร้องแงแง ในยามที่สูญเสียไม่ยอมเสียศูนย์เอาความทุกข์มาเป็นทุน สู้ไปไม่มีข้อแม้ จะยอมรับกับความพ่ายแพ้ แต่จะไม่ยอมแพ้ ง่าย
คุณเข้มมาทำอะไรล่ะคะ ถ้าคุณเข้มป่วย ไปให้หมออิดเขาตรวจนะคะ เดี๋ยวป่านทำคุณเข้มตาย
อืม หมอป่านเก่งออกครับ นี่ ผมรับรองนะครับถ้าผมเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยผมจะให้หมอป่านรักษาผมคนเดียวเลย ไปกินข้าวเที่ยงนะครับ
หมอกินไม่ลงหรอกค่ะ หมอสร้างปัญหามาให้ทุกคนมามากแล้ว หมอควรจะกลับกรุงเทพ
ว้า ท้อซะละ จำที่หมอเคยพูดกับผมไว้ได้ไหมครับ หมอตั้งปณิธานไว้ว่ายังไง
หมอตั้งปณิธานตั้งแต่เด็กๆนี่คะ ว่าหมออยากเป็นหมอบ้านนอก อยากรักษาคนยากจน หมอมีความสุขมากนะคะที่ได้รักษาพวกเขา ต่อให้ป่วยหนักแค่ไหนนะคะ หมอปานระวีคนนี้ก็จะถอดสังขารมารักษาคนไข้ค่ะ แต่ตอนนี้หมอไม่มีคนไข้สักคน
เอางี้ไหมครับออกโปรโมชั่นไปเลยรักษาสามครั้งนวดหน้าฟรีหนึ่งครั้งเอาแบบพวกสถาบันความงามครับพวกทำหน้าบีบสิวอะไรเงี้ยดีไหมครับ
คุณเข้มนามสกุลเชิญยิ้มหรือเปล่าคะ
โอ้โหนั่นเป็นญาติผมแท้ๆเลยแหละครับ <laughs> แหมหมอก็ผมล้อเล่น อดทนอีกเดียวนะครับ เดี๋ยวพายุมันก็จะผ่านพ้นไป
แล้วฟ้าก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใสปิ๊งเหมือนหน้าผมเลยนะครับเชื่อผม ลองทำดู นั่นแหละ <laughs> ที่คุยกันมาหมออาจจะไม่รู้นะว่าผมเล่นกลเป็นด้วย จะได้หายเศร้านะ ว้าตลกไหมล่ะนั่นไงเห็นไหม <laughs> ผมมีไฮดรอลิกส่วนตัวด้วยดูไหม <laughs> วิ่งเหงื่อไหลเต็มไปหมดเลยอะ
นะคะ
อย่าทิ้งนะครับผมจะเก็บไว้
ไม่ต้องห่วงครับยังไงผมจะจัดการเรื่องนี้ให้
ขอบคุณครับคุณตำรวจต้องจัดการให้ผมนะครับ
สนองเอาตำรวจมาจับป่า
คุณสนองเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก ว่าหมอเจตนาฆ่ากำนันที่ห้องผ่าตัด
ไม่จริงนะคะ
งั้นผมต้องขอเชิญตัวคุณหมอไปสอบสวนที่โรงพักครับ
เพราะพยาบาลและเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่กล้ามาทำงานกลัวนายสนองมาทำร้ายเอาแล้วผมปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้